Kia Carnival Gen สาม นะครับ คันนี้นะฮะ มาแต่งกับเรานะครับคราวที่แล้วนะ ก็จะมีตัวคาลิปเปอร์นะฮะ เป็นเบรกข้างหน้า หก pot แล้วก็ข้างหลัง สี่ pot นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะฮะแอเวนติแล้วยางนะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ มางวดนี้นะครับถึงระยะเวลานะฮะ มา เซ็ตนะครับโช้คใหม่นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมนะครับเซ็ตโช้คใหม่นะก็คือตัว H D นะครับ S Spec นะ ปรับ สามสิบสอง ระดับนะครับ feeling นะครับบอกว่ามันไม่ได้แข็งอย่างที่คิดนะฮะเราปรับตามระยะหรือการใช้งานของลูกค้าแล้วน้ำหนักของลูกค้านะครับ ถ้าทางที่ดีนะครับเซ็ตต้องเป็นนะฮะมิฉะนั้นนะครับมันจะกระโดดกระเด้งนะครับเซ็ตโช้คต้องดูร้านให้ดีๆนะครับ พร้อมกับนะครับมางวดนี้นะฮะเปลี่ยนยางมิชลินนะครับ Primacy สี่ สอง สาม ห้า ห้า สี่สิบแปด นะฮะอยากจะได้นุ่มกว่าเดิมนะครับ คราวที่แล้วมาเปลี่ยนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวคาลิปเปอร์นี่ครับเพื่อนๆนี่คาลิปเปอร์นะครับเปลี่ยนกับเราไป หก pot ถึงเวลา maintenance นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องออกมา maintenance ให้ลูกค้านะฮะข้างล่างหก pot แล้วก็ข้างหลัง สี่ pot นะครับมาเรียบร้อยนะฮะที่นี่ maintenance นะครับ แล้วก็ดูแลตลอดการใช้งานนะครับ ถ้ามีอะไรนะฮะ สอบถามได้ที่ ที ดับเบิลยู Auto ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า อยู่ตรงบางนาครับ